อันนี้ก็อยู่ในเขตต้นเปานี่ครับ
นะคะที่ นี่อยู่ในเขตบ้านต้นเปาหมู่ 1เจ้าที่ต้นไม้ที่ท่านกำลังเห็นตรงนั้นก็คือไม้เปาที่เราบอกเป็นไม้นามบ้านนามตำบลนะเจ้า
อ๋อนี่กะ
แม่นเจ้า ที่เปิ้นเอาดอกมันไปใส่กับน้ำส้มป่อยปีใหม่เมือง
อ๋อ
ถึงแล้วเจ้าเราจะมี
อ๋อถึงแล้วเนาะ แล้ว
พิธีบวงสรวงเลย
อ๋อครับ
นะคะเพราะว่าต้นเปาเนี่ยเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมีพิธีบวงสรวงทุกๆปีนะเจ้าหลังจากที่
ครับ
เปิ้นทำพิธีบวงสรวงอะไรอย่างก็ลุงนั้น ไอ้วัดเจดีย์หลวงแล้วอะเจ้าเปิ้นก็จะมีบวงสรวงทุกปีเลย
อ๋อ ใส่ขันดอกเรียบร้อยแล้ว
ใส่ขันดอกเรียบร้อยแล้วเปิ้นก็จะมีพิธีบวงสรวงที่นี่
ครับ
ยินดีเด้อ บ้านต้นเปาเนาะ จะอู้ถึงหมู่บ้านต้นเปากับเก๊าไม้เปาบ้านต้นเปาแต่เดิมนี่มันจะชื่อบ้านต้นเปานะครับ แต่เดิมนี่ชื่อบ้านป่าสักแสนตอ นะครับป่าสักแสนตอคงจะเต็มไปด้วยไม้สักอะ เมื่อ200 กว่าปีมาละนะครับ เปิ้นมีต่อไม้สักนัก คงจะมีการค้าขายกับต่างประเทศนั่นน่ะ ไม้สักก็เหลือก็ต่อ เปิ้นก็ ตั้งหมู่บ้านนี้ว่าป่าสักแสนตอต่อมาเจ้าบ้านก็ มาเพี้ยวมาถางทำเป็นที่อยู่อาศัยเป็นไร่เป็นนาเพราะปัจจุบันเป็นทุ่งนาหมดนะ มันมีต่อไม้สักละ ต่อไม้สักเสี่ยงไปหมดก็มาอยู่อาศัยกันเป็นไร่เป็นนาเหลือไม้อยู่ต้นหนึ่ง นะครับ ถือไม้ต้นเปานะครับเป็นที่เปิ้นเก็บดอกเปิ้นไปสักการะ ผสมน้ำขมิ้นส้มป่อย เดือนวันปีใหม่เมืองเขาวันสงกรานต์ ก็เลยมาประชุมกันเปลี่ยนชื่อบ้าน เอาเปลี่ยนตามนามต้นไม้นะต้นไม้เปา ซึ่งเขาไปดูในประวัติแล้วไม้เปาคือไม้หยังภาษากลางเปิ้นว่า ต้นลัง ถ้าไปในพุทธประวัติคือต้นลังก็คือ อยู่ใน พุทธประวัติเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่เกี่ยวกับ ต้นลังคู่นะครับ ต้นลังหรือไม้เปาเนี่ยมีอยู่3ชนิด มีดอกสีขาวสีเหลืองและดอกสีแดงอันนี้คือต้นเปาที่เป็นดอกสีเหลือง นะครับที่เห็นร่วงอยู่เนี่ย คือตั้งแต่น้อยถึงใหญ่เนาะ ประเดี๋ยวเนี่ย จำความได้ต้นเพื่อกับต้นโมยะนะครับ แล้วเดี๋ยวนี้ผมก็60 ปลายละก็ประมาณว่าต้นเปิ้นประมาณ200 ปี นะครับ ต้นไม้เปาเนี่ย มาโยงมาถึงต้นเปากับการทำกระดาษสา บางคนเข้าใจว่า ต้นสาคือต้นเปาเปิ้นเอาต้นเปาได้ไปทำกระดาษสาไม่ใช่ต้นไม้สาคือต้นสาเป็นปอสาที่เอาเยื่อมาทำนะครับ ทำเป็นสา การทำกระดาษสาบ้านต้นเปาเนี่ยเป็นบรรพบุรุษที่ เปิ้นบอกว่าผู้เฒ่าผู้แก่เปิ้นบอกว่าบ้านต้นเปานี่เป็นชนเผ่า ไทยเขินนะครับเป็นเขิน ที่มาจาก12 ปันนา อพยพมาสมัยพระเจ้ากาวิละนุนะที่เปิ้นแบ่งบ้านแบ่งเมืองมานะครับ กับไทยลื้อไทยยองหมดนะ แล้วก็ได้ภูมิปัญญามาตัวก็เลย มาทำกระดาษสาท่แรกก็ทำไป ใจกับวัดพิธีกรรมทางศาสนา เป็นไส้เตียนเป็นจ้อเป็นตุงที่เอาหันกันเนี่ยนะครับให้มาหนึ่งบ้านต้นเปาเป็นหลังบ้านคือบ้านบ่อสร้าง ทำล่มกระดาษสาแต่ก่อนเนาะ ถ้าเขาเอาประวัติสองบ้านเนี่ยมารวมกัน บ่สร้างเพื่อกับว่าเพิ่นทำล่มมาได้200กว่าปีนะครับ ซึ่งบ้านต้นเปาก็คือทำกระดาษสามาได้200กว่าปี ก็คือเชื่อมโยงกันได้นะครับ คือต้นเปาเนี่ยทำกระดาษสาเป็นแผ่นโบราณเนี่ยส่งให้บ้านบ่อสร้าง ซึ่งทำกันทุกหลังคาเรือนนะครับทำกระดาษสาเนี่ย สานี่ก็เอามาจาก ในห้วยในดอยนะครับ ปัจจุบันกับหายากไปติ๊กๆนะครับ ต้นสา มีประเพณีเนาะ
ครับ
สักการะ บวงสรวงเปิ้นฮ้องพิธีบวงสรวง ทุกเดือนแรม เก้าแฮมนะครับ หลังจากงานประเพณีอินทขิลที่วัดเจดีย์หลวงเขาแล้วล่ะเขาถือตะบุญไปเป็นประธาน ก็เหมือนกับหมู่บ้านทางเหนือเขาที่ทำเกี่ยวกับเสื้อบ้านอย่างนั้นนะ
ครับ
เจ้าป้อมีเจ้าป้อเก้าเปาจะมีป้ายอยู่นะฮะ
อ๋อ
ศาลเจ้าพ่อเก้าเปา
ครับ อันนี้เป็นศาลของเจ้าพ่อต้นเปาตัวนี้
ค่ะต้นเปาครับ ซึ่งบ้านต้นเปาเป็น นามตำบลต้นเปา
ครับ
บ้านต้นเปาเป็นหมู่ที่หนึ่งของตำบลต้นเปาต้นเปามี10หมู่บ้าน นะครับ แล้วก็เอาหมู่หนึ่งเนี่ยเป็น คือบ้านต้นนามตำบลต้นเปานะนามเทศบาลเมืองต้นเปา ก็คือต้นเนี้ย เปิ้นจะออกดอกช่วงเนี้ยที่มาก็เป็นหน้าบุญที่มาถึงช่วงนี้คือดอก
นี่ค่ะ เราจะเห็นว่านี่คือดอกเปานะเจ้า
เปิ้นจะร่วงลงมาดอกสีเหลืองที่ผมว่ามี3ชนิด
และ
อันนี้คือสีเหลือง
อ๋อ
มีกลิ่นหอมด้วยนะเจ้านี่นะ
หอมอยู่ก็
หอมหอม นี่ค่ะ อันนี้กลิ่นหอมมาก
ถ้าไปเข้ามาเนาะบ้านต้นเปามาดูสักการะมาบวงสรวงบ้านต้นเปา
กลิ่นหอมไอ้ นะกลิ่นหอมนะ
ก็เข้ามาที่ซอย5นะครับบ้านต้นเปา
เจ้า
ซอยห้านี่เนาะ
ซอย5
ซอย 5กลางหมู่บ้านต้นเปานะเจ้าก็คือเป็นจุดที่เราได้มากราบไหว้บูชานะเจ้าเนาะเป็นเปิ้นฮ้องว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในบ้านต้นเปาคนในตำบลต้นเปาเฮาเจ้า
ก็ 5/2 อันไหนก็เป็นอาทับ2 ก็ได้ ครับ โดยเฉพาะช่วงที่คัดเลือกทหาร
ก็
จะมีการมาไหว้สาใครที่บักให้เป็นนะ
เจ้า
ครับ
มาปูจาเตียน และบางคนใครที่ใครสำเร็จใครเป็นสอบราชการก็มาปูจาได้เกิดความสำเร็จในชีวิต
ครับ
นะครับมีหลายผู้หลายคนที่ก็ได้บรรจุเป็นราชการไป
ครับ อันนี้เป็นฮีตฮอยของพี่น้องบ้านต้นเปา
ครับ
มาโดยตลอดนะ
ครับ มาปูจาเตียนกันมา ช่วงปีใหม่มาสักการะ แล้วก็เดือนหลังจากอินทขิลแล้วเขาก็จะมาบวงสรวงกัน พิธีบวงสรวงจะเริ่มตั้งแต่เจ๊าเลย
วันที่หยังอะครับ
เดือนแฮม 9 ค่ำ เดือนแฮม
วันที่
9 แฮมครับ เอาอินทขิลว่า หลังจากอินทขิลสักติ๊ดนึ่ง
พฤษภา วันนี้ต้องบอกอี้เจ้าว่าต้องขอบคุณข้อมูลนะเจ้า ข้อมูลของต้นไม้เปาจากลุงหนาน อินชวน ญี่นาง ลุงหนาน ขอบคุณนักๆ เจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ได้แบ่งปัน ได้อู้เอ่ยเล่าหื้อกับหมู่เฮาได้ฟัง
เจิญมาเยี่ยวงาน เจ้า กระดาษสาเนอะ สิ้นเดือนนี่ครับ
เจ้า
เดือนกุมภาวันที่ 27 28 ที่ 1 มีนาเนาะ 27 28 กุมภา บอกว่าดอกเปาเปิ้นจะบานเถิงปู๊นก่อ ต้านได้หัน
ใผจะเก็บดอกเปาก็มาเก็บได้นะเจ้าเนอะ ในช่วงนี้ยังตันอยู่ แต่ถ้าเลยช่วงนี้ไปอะ บ่แน่ใจ๋ บ่ฮับประกันว่าจะบานก่อ